ต้นทุน700ประมาณ700กว่าๆ750ก็ได้เอาไปขายสักประมาณ1,100
ใช่
1,200มันก็ยังได้อยู่นะทุกคน
ใช่ไปเป็นเมนูผัดผักนะคะ
ผัดผัก 95 บาทเองนะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ ทำเป็นอร่อย
อ ร่อ ย วันนี้เรามาพบกับเมนูอะไรเอ่ย
ไข่เจียวปูค่ะทุกคนเมนูอะไรคะที่เป็นกระแสอยู่
เมนูที่อยู่กระแสอยู่ตอนนี้นะมันแพงจ่ริงไหมมันแพงอะไรแล้วมันหรือว่ามันทำได้ถูกกว่านั้นไหมค่ะวันนี้เราก็เลยมาลองทำให้ดูเลยว่าเมนูไข่เจียวปูที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้มันแพงขนาดนั้นจริงหรอสำหรับต้นทุนในการทำแต่ละจาน
ใช ใช่ ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะจริงๆวันนี้เราทำอีกเมนูเนาะไว้คู่กันเลยนะก็คือผัดผักค่ะทุกคนอยากบอกว่าแบบว่าวัตถุดิบเราอะจริงๆอะคือถ้าใครชอบกินผักก็คือใส่ตามใจชอบของตัวเองได้
ใช่ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกเป็นไข่เจียวปู
ไข่เจียวปูซึ่งอยากบอกว่าไข่เจียวปูก็คือพรีเมียมมากทุกคนชิ้นใหญ่มากอันนี้เราซื้อกันมาจากตลาดสี่มุมเมืองของเราเองเลยเนาะ
ของเราเองเลยอยู่ที่โซ่นตลาดอาหารทะเลนะ
ใช เรามาเริ่มจากการตอกไข่ก่อนค่ะ
ใช้ไข่เบอร์0ใน1จานเนี่ยเราใช้5ฟองก็เดี๋ยวสบายจะตั้งเตา
ฝั่งนี้วะ ค่ะการตอกไข่ของดิฉันใช้มีดนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าใส่ถุงมือก็จะไม่ถนัด
แล้วก็ระหว่างนี้ ตั้งเตารอเลยเป็นเมนูที่มีทุกบ้าน
ถูกต้อง
เมนูนี้ก็จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องม้วนนะคะม้วนให้เหมือนที่เขาเป็นกระแสอยู่ร้านดังร้านหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวเราจะโชว์เทคนิคม้วนนะคะแบบว่ามืออาชีพเลยใช่ไหมคะคุณสบายมืออาชีพเลยใช่ไหมคะคุณสบาย
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปรุงใส่ชูรสซอสปรุงรส
อย่างนั้นแหละ
ใช่เจียวตี
ทำเป็นมาก
น่าจะใช้เหมือนกัน
เมนูคู่บ้านสูตรแกรู้ไหมว่าตอนฉันเด็กๆอ่ะเวลาฉันทำข้าวไข่เจียวใช่ปะฉันจะชอบใส่มะนาวลงไปด้วย
เพราะ
เพราะมันจะแบบมีความเปรี้ยวๆเค็มๆ
คือจริงๆแล้วอ่ะที่เขาใส่ด้วยอ่ะอันนั้นก็เป็นในเรื่องของรสชาติแต่ว่ามะนาวอ่ะมันน่าจะมีกรดแล้วทำให้ไข่เจียวอ่ะมันฟูขึ้นกว่าเดิม
อืม เออใช่เคยได้ยินมาเหมือนกันคือไฟแรงไปว่าร้อนมาก
ใช่เขา เดี๋ยวเราเบาไฟให้นะเพราะเราก็ร้อนเหมือนกัน
ต่อไปก็คือเป็นการปรุงไข่เจียวก่อน1 2 3 4 5 6 7 8คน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 ตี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 นะคะ
กล่องนี้อยู่ที่ประมาณ500กรัมเดี๋ยวเราจะแบ่งใส่ครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ
แบ่งไข่หน่อยเนาะเอาไว้แบบว่ามาทาปิดทับตอนช่วงนะคะรอยต่อนะคะเวลาเราพับไข่เนาะทุกคน
น่าจะได้แล้วนะความร้อนประมาณเท่านี้
ได้แล้ว นี่แหละนี่นะคะ
ค่อยๆพับไปค่อยๆม้วนพับมา
นี่หรอ
ม้วนพับมาใช่เราจับกระทะให้อันนี้ก็จะทุลักทุเลกันหน่อยนะคะทุกคน
ใช่นะคะทุกคนเป็นไงล่ะมือโปร
เป็นเมนูเหมือนง่ายนะคะ
ดิฉันทำเป็นดิฉันทำเป็น
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆพับม้วนเข้ามาใช่
โอเค
แล้วก็ม้วนเข้ามาอีกม้วนเข้ามาอีกม้วนเข้ามาในระหว่างนี้ต้องม้วนอีก
เอาตรงนะ
ได้ไหมได้ไหม
เอาตรงนะทุกคนตอนนี้
เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าระหว่างสวายม้วนกับน้ำว้าม้วนจะเป็นลักษณะแบบใด
เอางี้นะทุกคน จริงๆเราไม่ว่าคุณจะกินม้วนหรือกินแบบไหนเนี่ยคือความอร่อยมันเท่ากันไม่จำเป็นต้องม้วน เอาจริงนะง่ายๆ
หรือว่าร้านดังๆอ่ะเขาใช้แม่ครัว2 คนหรือเปล่า
คนเดียว คนเดียว
คือทรงมาแล้วอ่ะนี่ก็คือไข่เจียวห่อไข่นะคะที่ดิฉันทำนะคะนี่ทุกคนกลิ่นคืออยากให้มาดมมากกลิ่นหอมมากคือสบายก็จะทำอีกห่อหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เราก็จะมาสลับกันชิมว่าของใครอร่อยกว่านี่นะคะทุกคนคืออยากบอกว่าอุ้ยเริ่มเห็นไหมเธอมาดูมันนี่พอเธอมาดูกลับฝั่งเนี่ยมาดูด้านเนี้ยมันจะเริ่มเป็นห่อแล้วใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ใช่ก็ได้ใช่ก็ได้
ใช่ใช่ไหม
ใช่ก็ได้
นี่อันนี้ก็คือไข่เจียวที่ดิฉันทำนะคะก็คือฉันคิดว่ามันสุกแล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะมาตักใส่นะคะทุกคน
ว้าว
ว้าว อันนี้นะคะก็คือไข่เจียวนะคะห่อเนื้อปูแน่นๆฝีมือบายเลยค่ะบายน้ำว้าค่ะสิ่งเมืองออนไลน์เนี่ยค่ะ นี่ใหญ่เท่าแขนดิฉันเลยค่ะทุกคนดูเอาละค่ะทุกคนต่อไปก็จะเป็นคุณสบายมาลองทำแล้วนะคะดิฉันก็จะเทน้ำมันพืชให้หมดขวดนี้เลยนะคะ
ใช่เราใช้กันคนละครึ่งขวด
จริงเพราะว่าการทอดไข่เจียวปูแบบเมื่อกี้แล้วด้วยไข่ที่ว่ามันเยอะมัน5 ฟองเลยมันจะเป็นจะต้องใช้ให้มันท่วมๆหน่อย
สูตรที่เราดูมาให้ใช้น้ำมันใหม่ทุกครั้งใช้ไข่ที่5ฟองเท่ากับของน้ำว้านะคะ โอเค อุ๊ยมีเปลือกลงไปอ่ะ
ว้าว ไม่เป็นไรหรอกกินได้
แคลเซียมเหรอ
แคลเซียมใช่ ดิฉันกินนี่นะ เอาออกหน่อยก็ได้
อย่างนั้นแหละ
ตอกไข่แค่นี้ก็คือดูแล้วว่าใครจะเจ๋งกว่าใครนะคะทุกคน
เราก็จะตีไว้ประมาณเท่านี้
อุ้ยสีคือมืดมากอะค่ะของคุณสบายรู้เลยนะว่าเค็ม
น่ากลัวอยู่นะคะ แอบเค็มไหมคะ
สงสารคนที่กินมากเลยคือไตต้องมีปัญหา นี่หรือนบนภานี่นะหรือคนที่สอนฉันต้องจัดแจงฉันว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นี่นะหรือ
นี่แหละฉันนี่แหละมูนินมูตา นี่นะคะใส่ปูก้อนลงไปเพราะปูก้อนคือแบบสวยมากอะร้านเนี้ยดูดิเห็นไหม
สวยมาก
สวยมากปูมันน่าจะตัวใหญ่มากเลยเนาะวะ
จริง ใช่
มาเดี๋ยวเราจะมาลงกระทะกัน
มา อยากจะดูคนที่บอกว่าทำเก่งนักเก่งหนา
<laughs> โอ้โอ้ร้อนร้อนร้อน เฮ้ยเราดูมาแบบนี้เราจำได้
พอกันเลย
โอ้
หนัก หนักพอ อย่างนั้นแหละ
อ่ะคว้าเข้ามาน่ะ
อ่ะขวาเข้ามาขวาเข้ามา
คว้าเข้ามาตรงนั้นน่ะ
ได้เลยฮะได้เลยฮะอาจารย์
คว้าเข้ามาอีกเนื้อปูเห็นไหมมันหล่นน่ะ
ได้เลยฮะอาจารย์
พอแล้วให้มันอยู่ตัวสักแป๊บนึงก่อน
โอเคโอเค
มันไม่เห็นเป็นก้อน
คุณรู้หรือยังล่ะสบายคุณรีบกลับเก
เราอยากิม้วนมันแล้ว
น ทรงมาละทรงมาละ
ทำทรง
นี่โอ้โหคุณแบ่งน้อยเกินไปเอาจริงมันโปะไม่มีเราคิดสภาพนะคนเราเอามาเอาไข่เจียวเนี่ยร้อนๆแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆคลุกกัน
นี่ ว้าว สุโค ยอูมามิ
หิวแล้วเฮ้ยทรงดีมากทุกคน
ความพยายามอยู่ที่ใด
ความสำเร็จ
อยู่ที่นี่ มีนิทานนมนานกาเล
นมนานกาเล ปูนาคาเกตัวใหญ่เราไม่มี
ตัวใหญ่ช่างไม่มีโอ้
ปูภาษาอังกฤษอะพูดว่าอะไรสะกดออกมา
แคปบู แคป CRAP ไหมหรือว่า B
ผิดค่ะที่ถูกต้องก็คือ CRAB ค่ะทุกคนครับ
CRAB แคปกระทะล่ะกระทะ
เห็นไหมรายการเราได้สาระมากกว่าหนึ่งอย่างทุกคนไม่ว่า
กระทะตะหลิว
pan
แก๊ส
แก๊ส
ตะหลิว
ทาริว
ภาษาอังกฤษเอาภาษาอังกฤษ
ทาริวทาริว
ทัพพี
ทาเพ
เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นแล้วนะครับเราคิดว่าเท่านี้น่าจะพอละนี่ไข่เจียวบายสบายนะคะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่นะคะไข่เจียวปูของสบายนะ
โอเคโอเค
นี่
และอันนี้นะคะของน้ำว้าค่ะทุกคนนี่ นี่ เอาละค่ะทุกคนเราก็มาทำเมนูต่อไปเลยนะคะนั่นก็คือผัดผักให้ค่ะทุกคนอันนี้นะคะเราไว้กินคู่ไข่เจียวปูที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะดิฉันจะหั่นบล็อกแคลรี่ก่อน
ผัดผัก
ใช่
มันจะได้แบบเห็นไง
ตีกระเทียม แล้วเราก็สับสับสับ
เปิดเตาแก๊สนะคะ
เปิดยังไงอ่ะ
ไปฮะ
อันนี้นะคะก็คือเราจะใส่น้ำมันประมาณนี้พอสำหรับวัตถุดิบปริมาณนี้นะคะทุกคน
ใช่เราจะไม่ใช้เยอะเดี๋ยวน้ำว้าน้ำตาลใส่ครึ่งช้อนนะใส่ผัดให้หอมกับกระเทียมเลยครึ่งช้อน โอเคไม่มีเนื้อสัตว์นะคะอันนี้ก็เริ่มหอมแล้วเราก็จะใส่ผักที่มันสุกยากลงไปก่อนน้ำว้าใส่ผักมาเลย
นั่นก็คือ ฉันจะเลือกใส่แครอทก่อน
แอบกระเด็นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราเบาไฟนิดนึง ว้าว
โอเคเครื่องปรุงใช้ซอสน้ำมันหอย
ใช่
น้ำปลา
เร่งไฟเพราะว่าเรามีน้ำหล่อผักเข้าไปแล้วใส่ไปเลยโรยไปเลยโรยไปเลย
หอมมากใส่เลยใช่ไหม ซีอิ๊วใส่เลยดีกว่าเนาะ
ใส่ไปเลยปรุงไปเลยฮะแล้วก็ชูรสรสดีใส่ไปเลยโอเคใส่ไปอันนี้
นี่นะคะทุกคั
คร บ
นนี่นะคะทุกคนเห็ดหอมมันจะได้หอมหอม
ใช่ เอาละครับอร่อยไม่อร่อยนะครับน้ำว้าเราปรุงให้นะคะ
อยู่แล้วใครคนไหนนะคะคลิปที่แล้วที่บอกว่าอุ้ยยังขาดเค็มให้7คะแนนอย่างเงี้ยเดี๋ยวครั้งนี้นะจานที่จะให้นางชิมอ่ะฉันจะเอาน้ำปลาราดไปด้วยขาดเค็มนะใช่ไหม
จวนแล้วค่ะจวนแล้วค่ะใกล้แล้ว
อุ้ยฉันอยากกินแล้วอ่ะมันหิวมากเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราตักลงถ้วยแล้วนะ
ร้อนมาก โอเค
เพื่อที่จะไปให้ทุกคนใน BU เราได้ชิม
A few moments later.
นี่นะคะก็เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับ 2 เมนูใน EP นี้รายการทำเป็นอร่อยนะคะ ก็คือวันนี้เราทำเป็นเมนูไข่เจียวปูก้อนกับผัดผักนะงั้นเดี๋ยวเราขอ
อ่ะ
list ไปที่ไข่เจียวปูก่อนเราใช้ไข่ทั้งหมด
ไป
10 ฟองอยู่ที่
10 ฟอง
50 บาทก็ใช้ปูก้อนใช้อยู่ที่
50 บาท
500 กรัมอยู่ที่
ใช่ 300 บาท
1,300 บาทแล้วมันทอดออกมาแล้วเนี่ยมันได้ถึง 2จาน
ถูกต้องค่ะทุกคนปูอะครึ่งกิโลสามารถทอดได้2จาน
ใช่
คุณจะทำแล้วเอาไปขายอาจจะสมมติต้นทุน 700ประมาณ700กว่าๆ750ก็ได้เอาไปขายสักประมาณ
ใช่ ใช่
1,100 1,200 มันก็ยังได้อยู่นะทุกคนราคาของเราเนี่ย
ใช่ผัดผักอันนี้ใช่
เอาตรงว่าทุกคน95 บาทเองนะสามารถแบ่งได้เป็นแบบ2จานถึง3จานเลยด้วยซ้ำใหญ่เท่าหน้าดิฉันแล้วนะคะ
มันเป็นผักที่แบบว่าเกรดดีด้วยนะคือเราไปเดินเลือกกันมาเอง
เพราะว่าทางเราเองอะที่คัดของดีๆมาเพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าขนาดคัดของดีแล้วเนี่ยมันราคาแพงไหมก็ไม่ได้แพงใช่
ใช่ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับราคาเท่านี้ที่เราลองทำก็เดี๋ยวเราจะไปให้เพื่อนๆใน
ใช่
BU ของเราได้ชิม
เต็ม10คุณให้ คะแนน เต็ม10ให้กี่คะแนน เนฟ เต็ม10คุณให้
ให้หนึ่งได้ไหมหยอกหยอก10 10
เต็ม10 ได้10 นะคะทุกคน
อร่อยอร่อย ถอดกล้อง
เต็ม10คุณให้ดิฉันเท่าไหร่ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป กินปูด้วยนะอย่ากินแต่ผัก
ผักกรอบมากไข่เจียวโหเนื้อปูก้อน
ย่า
อร่อยแหละ
เต็ม10ได้เท่าไหร่
ให้8
เอาละค่ะทุกคนสำหรับวัตถุดิบที่เราใช้ทำอาหารในคลิปนี้นะคะอยากบอกว่าไม่ว่าคุณจะต้องการไม่ว่าจะเป็นไข่หรือผักต่างๆเนื้อปูก้อนปูหรือแม้กระทั่งตัวปูเป็นๆนะคะมีหลากหลายให้ทุกคนเลือกเนี่ยทุกคนสามารถสั่งผ่านสี่มุมเมืองออนไลน์ของเราได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะสั่งผ่านสี่มุมเมืองออนไลน์ของเราส่งตรงถึงหน้าร้านเลยนะคะ1วันเรามีรอบส่งถึง 4 รอบต่อวันนะคะ
4 รอบ การันตีเรื่องวัตถุดิบนะสี่มุมเมืองออนไลน์เนี่ยแม้จะสั่งผ่านออนไลน์นะคะมันก็ได้ความสดความคุ้มค่าไม่ต่างกับมาเดินตลาดเลือกช็อปด้วยตัวเองเลยนะ
สำหรับ EP นี้นะคะเดี๋ยวเราสองคนไปกันก่อนนะคะ EP หน้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเราจะทำเมนูอะไรลองคอมเมนต์กันมาดูนะ
อย่าเป็นยากมากนะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บายบาย